ท่านผู้ชม
ไปไปยืนเลย
ครับโอ้โหท่านผู้ชมครับโอ้โห นะฮะเดี๋ยวผมแม่ถ่ายรูปให้ท่านผู้ชม
โอ้ยมันมันเสียวไง
เนี่ย เจ๋งมากเลยครับท่านผู้ชมนี่โคตรชอบเลยครับเนี่ยว้า
โอ้ย โอ้ยไม่ไหวอ่ะ
ว สุดยอดแม่
เฮ้ย
โอ้โหแม่ไปเมืองนอกไปตั้งกี่ที่นี่จิ๊บจอยแม่
โอ้ยมันน่ากลัว
โอ้
มันน่ากลัวเลย
เฮ้ย เสียวมากนะเนี่ยท่านผู้ชมครับโอ้โห
โอ้ยแก้ว
อืม นี่ดูคุณแม่เลยคุณแม่ผม
แม่ไม่แม่ไม่ไม่มองเลยแม่ไม่มองแม่กลัว
ครับครับครับอย่างนั้น
ก็คิดซะว่ามันเป็นปูนซีเมนต์น่ะ
ก็ดูแม่ก็ดูแต่หน้าผาไปแล้วกัน
ดูหน้าผาไปนะ
นะครับ นะฮะวันนี้
อย่าไปใกล้ข้างหน้า
สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับ
แก้วอย่าไปใกล้ข้างหน้านะเดี๋ยวคุณป้ามาหาภัยให้เราถ่ายรูป
อะอะไรครับ
เดี๋ยวอย่าเข้าไปข้างหน้าเดี๋ยวป้ามาหาภัยให้เราถ่ายรูป
อะไรนะ
สำหรับไม่ป้ามาหาภัยให้เราถ่ายรูปเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไป
โอเค ครับครับครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฮะรอรอก่อนแม่
เห็นองค์พระลูกนี่ไปถ่ายให้แม่
องค์พระโอเค เห็นองค์พระด้วยครับท่านผู้ชมครับ โอเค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 